อ่ะเราจะมาถึงถนนที่เราจะต้องเลี้ยวขวาไปทาง ถนนมิตรภาพนะครับหรือเข้าจังหวัดนครราชสีมาตรงนี้นะครับ ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน 2568 นี้เป็นต้นไปนะครับ ก็คือรถพ่วงรถ10 ล้อไม่สามารถใช้ ทางที่ว่า จุดเริ่มต้นของถนนมิตรภาพได้นะครับ จะต้องไปเปลี่ยนเส้นทางหาเส้นทางใหม่ นะครับ เขาห้ามแล้วนะครับ ซึ่ง ก็จะใช้ได้เฉพาะรถเล็กที่เดียว นะครับ นี่สังเกตเอาแล้วกันนะครับ ว่าทำไมเขาถึงห้าม เพราะว่ารถ ถ้าเป็นรถ6 ล้อรถ10 ล้ออย่างเงี้ยหรือรถพ่วงเงี้ยก็จะลากเกียร์เต่านะครับ พอลากเกียร์เต่าเสร็จปุ๊บก็ ทำให้รถเนี่ยค่อนข้างติดนะครับ ก็เลยจำเป็นเขาก็เลยได้ประกาศไปว่าวันที่ 1 เดือนกันยายนนะครับของปีนี้นะ ก็จะไม่สามารถ นำรถพ่วงรถอะไรขึ้นได้นะครับ เนื่องจากพอขึ้นก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละครับ ก็จะทำให้รถติดยาวเป็นกิโลเลย นะครับ เมื่อกี้ก็เบี่ยงกันมากับ นครชัยแอร์นะครับ เบี่ยงกันคู่กันมาเลยตีคู่กันมาเลยกับนครชัยแอร์ นะครับ ทำไงได้ครับ มันมีเส้นทางเดียวที่ว่าจะเข้าสู่อีสาน แต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็คงจะให้เลี่ยงแหละครับ เลี่ยงเมืองก่อนที่จะถึงตรงเนี้ยนะครับ ให้เลี่ยงเมืองแล้วออกไปฝั่งรอบนอกฝั่งนู้น นะครับ ฝั่งรอบนอกฝั่งนู้นนะครับ ผ่านตลาดโรงเกลือผ่านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ฝั่งนู้นเลยนะครับ